เราจะเจอคนที่ดีที่สุดเนี่ยมาจากความเกลียดชังก่อนก็ได้ เราเคยนะบางทีเราเกลียดคนนี้มากสุดท้ายคนคนนี้ดีที่สุดสำหรับเรา แต่บางครั้งพี่น้องรักคนคนนี้มาก จนทุ่มหมดตัวสุดท้ายคนคนนี้กลับเป็นคนที่เลวร้ายสำหรับเรา ความสุขนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราหวัง ของบางอย่างตรงใจแต่ไม่มีความสุขแต่ของบางอย่างมีความสุขโดยไม่ตรงใจ ให้อัลลอฮ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้และมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ย อาจจะไม่ตรงใจเราแต่มันเหมาะสมกับเราที่สิ่งที่เจ้าชอบแต่ในขณะเดียวกันสิ่งนั้นเนี่ยมีความเลวร้ายสำหรับท่านอยู่สุด อัลลอฮ์จึงเตือนนะครับแก่บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหมดเลยนะบอกว่า ในการที่พวกเจ้าเกลียดไม่ชอบสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะ แต่ในสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเจ้า อันนี้อธิบายลำบากแต่ความสุขเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรามอบหมายต่อพระผู้เป็นเจ้าและเมื่อใดอัลลอฮ์ให้อะไรกับเราเนี่ยนะอันนั้นแหละครับคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดและทั้งหมดทั้งปวงนะครับอัลลอฮ์จะรู้นิสัยเรามากที่สุดวันนี้เนี่ยจะรักใครหรือจะวางแผนชีวิตอะไรมันจึงมีคำว่ามอบหมายหลังจากนั้น